เอาละครับสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับนะอยู่เพื่อนทำไมนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้เราอยู่กับคันดาพีกันแล้วนะครับนะก็วันนี้เราจะมา สอนหาพวกอาวุธใหม่นะครับ ว่าหายังไงนะแล้วขอโทษด้วยที่อัดช้านะจากว่า ไม่ว่าค่อยว่างนะจ๊ะ เอาล่ะมาเริ่มแรกกันเลยดีกว่านะครับนะจะเป็น อาวุธอย่าง Rock Sword นะครับนะเป็นอาวุธใหม่นะที่เราสามารถหาจากการตีบอสนะครับนะ มาดูดีกว่า skill เป็นยังไงบ้างนะครับ sub skill จะเป็นการปาอาวุธออกไปแบบนี้เหมือนกงจักรสามารถควบคุมทิศทางได้นะพอมันกลับปุ๊บเราก็สามารถเด้งไปด้านหน้าได้ มันจะเด้งไปนะฮะเด้งมา3ทีนะ1 1 2 2อ๋อ2ทีนะครับนะมาสำหรับวิธีอัญเชิญ ให้เรานะครับหา orb rock วิธีหา orb rock นะครับให้เราไปที่เกาะใหม่นะครับนะ ขออนุญาตเปิด กราฟิกสูงก่อน เกาะใหม่นะครับคือเกาะนี้นะฮะ ไม่ใช่เกาะนี้ มุมขวามือโอ้เนี่ยอันนี้ถูกแล้ว นะมาที่เกาะนี้นะครับนะ ก็ให้เรานะทำการตีบอสอ่ะ ก็ผิด โอเค นะครับให้ทำการตีบอสตรงนี้เลยนะฮะ บอสดูว่าดูดีอยู่นะฮะ ตอนที่การตีบอสตัวนี้นะให้เรานะครับยืนหลังกำแพงหินนะแล้วเราก็ตีมาเรื่อยๆเราตีเรานะมันตีเราตายเลย นะฮะ เนี่ยฟันไปเรื่อยนะครับนะแล้วมันจะมีโอกาส drop orb rock มานะครับนะ อันนี้วิธีตีแล้วก็บอสที่ drop นะครับ ก็กระ drop ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะฮะ มาดูมาเสกกันเลยดีกว่านะครับนะ สำหรับการเสกนะครับเราจะเสกที่หลังต้นไม้ต้นนี้เลย นี่ฮะไม่มีการเสกอยู่นะ spawn บอสให้เราหยิบล็อกมาฮะคือหินนั่นแหละหยิบดาบน้ำมาเลยดาบโกง ล็อกให้หยิบมา ปึ๊บ เราก็เอ้ยลืมใส่นะเราก็ใส่ไปเลยนะครับนะบอสก็จะเกิดนะครับนะทำการตีแม่งไปเลย โอ้ย โอ้ยปา speed 100เดียวพอแล้วกัน กูไม่อยู่อ่ะ โอเค ทำการตีไปฮะตี ล็อกสอดเนี่ยครับมันก็จะ drop มานะครับนะ ตัวนี้มันจะ drop แค่อย่างเดียวเนอะคือ rock sword นะครับแล้วก็เงินกับเวล มัน drop ของอันเดียว ใช่ไหมเอาล่ะต่อไปจะเป็นเจ้าทะเลเจ้าทะเลเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของเด่นนี้เลยคือของเยอะมากสำหรับเจ้าทะเล มาดูอย่างแรก เลยที่ต้องรู้นะครับเจ้าทะเลจะเกิดทุกๆ45 นาที ย้ำนะครับว่า45 นาทีคือรอในเซิร์ฟว่า45 นาทีนะซึ่งของผมก็ไม่เกิดนะฮะยังไม่เกิดเพราะเพิ่งเข้าเซิร์ฟมาไม่นาน นะครับ เจ้าทะเลจะเกิดสุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าเกาะนี้หรือหลังเกาะจะเกิดตามเกาะต่างๆนะครับนะสุ่มเอาว่าเกิดเกาะไหนนะ พอเกิดมันจะมีขึ้นตรงหน้าจอนะว่าตัวอะไรเกิดมานะเหมือนบอสล็อกเลย นะครับ ทุกคนเห็นแหละ มาดูดาบกันดีกว่านะครับนะสำหรับดาบที่ drop นะครับเอ้ยของที่ drop ต้องบอกของที่ drop ก่อนของที่ drop จะมีใบไม้ นี่ leaf คือใบไม้อันนี้ ให้เห็นไหมต้องอยู่นี่ก่อน โอเคจะเป็น leaf นะคือใบไม้นี้เลยนะครับนะ ใบไม้แล้วก็กิ่งไม้นะฮะ stick อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างนึงจะเป็นดาบนะครับเดี๋ยวเรารีวิวดาบกันก่อนดีกว่านะถ้าจะมีดาบมันชื่อ อะไรอย่างวะ LAO อ่ะ เนี่ยจะนะครับดาบประมาณนี้เลยนะฮะ อ๋อมันล็อกอยู่ skill ล็อกอยู่นะครับนี่เลยนะครับดาบประมาณนี้นะ เราต้องทำการปลด skill ก่อนนะครับนะสำหรับดาบเล่มนี้ วิธีปลด skill ที่1จะอยู่ที่เกาะใหม่คือเกาะฟอปป้านะครับ เกาะฟอปป้าให้ผิดก่อนนะวะ นี่เกาะนี้มันเป็นเกาะกลางใหม่ เห็นไหมฮะมันจะมี ให้ กดอยู่นะฮะ skill ประมาณนี้เลย แล้วกดไปใช้เงินด้วยนะครับ เดี๋ยว อ๋อลืมไม่ได้ลืม โก skill แล้วนะขออนุญาต ครับ ใช่เหมือนผมจะรีวิว skill ไม่ได้นะซับ skill 1นะครับมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ เนี่ยไม่ปล่อยไปด้านหน้านะครับนะซับ skill ของมันนะครับเดี๋ยวค่อยไปหานอกรอบแล้วกันนะสำหรับดาบนี้นะ สำหรับ skill X เราสามารถหาจากเกาะนี้เลย นะฮะจะอยู่ด้านหลังเกาะนี้ อยู่ไหนวะ มันจะอยู่เกาะอะไรวะ ลืมแล้วเอ้า นะฮะอ๋อเกาะใหม่เกาะหิน นะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะเราสามารถกดใช้ได้นะฮะ คือเนี้ยผมแค่มารีวิวคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ อันนี้อยู่นี่ Cat Off นะฮะ เข้างาน Cat Off เรามีแล้วครับ Cat Off หยุด นะฮะ อ๋อแล้ว Cat Off อ่ะพอใช้นะครับเราสามารถแบบ อย่างอื่นได้ด้วยนะมันจะบวกการวิ่งด้วยดูนะ เดี๋ยวเสก Cat Off มา กิฟ นี่ Cat นี่นะฮะ สามารถกดตรงนี้ได้นะฮะแต่เรามีดาบก่อนนะผมไม่มีดาบนะเนี่ยไม่มีนะ ถ้าเรากดใช้นะครับมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยนี่ บวก10นะวิ่งคือจะวิ่งเร็วขึ้นนะซึ่งไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับนะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ ซับ skill 2นะครับ เราไม่ใช้เงินนะ เรากดไปแล้วก็ได้ cat orb มาเลยนะครับ กดเรื่อยๆก็ได้นะเหมือนจะไม่จำกัดมั้ง กดเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้มาเอง นะฮะ ไปต่อไปจะเป็น อาวุธอย่างเช่นต้นไม้นะครับ ว่าทำยังไงนะ แล้วการปลดล็อกช่องนะครับ อย่างแรกที่เรามีนะครับคือ leaf กับ stick นะสองอย่างนี้ นะฮะอย่างนี้เลย มา เราไปทำช่องก่อนนะฮะช่องกระเป๋านะ ให้เป็น4ช่อง จะอยู่ตรงเกาะนี้นะครับ อุ๊ย อะไรวะโดนอะไรวะ อุ๊ย กระดินแบบนั้น ลงมานะครับ ตรงนี้ มันมีให้กดอยู่นะครับ จะใช้ stick 1อัน จะใช้อันนี้1อัน แล้วกดไป จะได้ tree orb มาครับ ให้เรากด use เนี่ย เราสามารถเพิ่มได้เรื่อยนะ ไม่จำกัดนะครับ คือเพิ่มได้จนถึง12อ่ะ เพิ่มไปนะฮะ เนี่ย tree orb นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เราต้องตีเจ้าทะเลเรื่อยๆนะครับ เจ้าทะเลจะ drop 2อย่างเลยนะ ทั้งใบไม้ทั้งกิ่งไม้เลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้นี่มาบ่อยมาก กิ่งไม้ ใช่ ได้บ่อยมาก เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นการทำ ดาบต้นไม้นะฮะสำหรับการทำดาบต้นไม้อะจะอยู่ตรงนี้ คือเรามาเลือกได้นะว่าทำช่องกระเป๋าหรือดาบต้นไม้นะครับ สำหรับดาบต้นไม้อยู่นี่เลย นี่ให้เรา อยู่นี้ ปึ๊บ เอาล่ะ ชืบ กดไปแล้วได้ต้นไม้มานะครับ ให้เรากด inventory นะ รูปร่างประมาณนี้ตัว T นะเป็นต้นไม้นะครับskill อย่างที่เห็นเลย เนี่ย ก็การตีที่ค่อนข้างที่ใหญ่มากนะครับ damage ไม่แรงมากนะ ไม่แรงมากแต่ก็พอได้นะครับนะสำหรับต้นไม้นี้ เนี่ยไม่แรงมากบางทีก็ตีไม่เข้าเลย คือ stat ผมยังไม่เต็มนะ stat ตอนนี้ 1,700 อยู่นะฮะมันเลยไม่แรงมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตนี้นะครับนะก็ ถ้าใส่จะถามได้ก็ถามได้นะจ๊ะ สำหรับคนที่อยากรู้ เพื่อใครมีข้อสงสัยครับทำไมผมเสกของได้อยากว่า พี่ไปสอบยศแอดมินมานะครับ ก็ ผ่านนะจ๊ะกูเลยเป็นพี่เลยเป็นแอดมินนะฮะ เนี่ยแอดมินนะครับผมเป็นแอดมินเรียบร้อยนะจ๊ะบอกแค่นี้แหละไป ได้ไม่ต้องสงสัยกันนะครับ ได้ไม่ต้องถามนะว่าทำไมพี่เสกของได้ นะครับ ก็มีประมาณนี้นะสำหรับอัปเดตใหม่นะครับนะใครชอบมึงกดไลค์กด sub ด้วยเจอคลิปหน้าแล้วกันทุกคนบ๊ายบายบาย